สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ได้มาร่วมเดินแฟชั่นโชว์ค่ะ พิธีเปิดงานแฟชั่นผ้าไหมนะคะออนซอนผ้าไหมไทขอนแก่นค่ะ ผ้าไทยใส่ให้สนุกนะคะ ในงานเทศกาลไหมนานาชาติ ประเพณีผูกเสี่ยว งานกาชาดจังหวัดขอนแก่นค่ะ และงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์นะคะ ประจำปี 2566 ค่ะ ในวันศุกร์ที่ 1 ธันวาคมนะคะ 2566 นะคะ ต้องบอกว่างานนี้ตื่นเต้นมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นการเดินแบบนะคะที่ใส่ชุดผ้าไหมผ้าไทยครั้งแรกเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ชุดที่ใส่พี่ชอบมากเลย แล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องเจมากๆนะคะ ที่แบบว่าตัดชุดออกมาได้สวยถูกใจพีมากๆเลยค่ะสำหรับงานไหมปีนี้นะคะ ของจังหวัดขอนแก่นนะคะ ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการมากๆ ใครที่อยากมาเที่ยวจังหวัดขอนแก่นนะคะ มาได้เลยค่ะ งานไหมของเรายิ่งใหญ่มากๆค่ะ